ตี 3:40กำลังนั่งรออยู่ ตรงประตู 4 ก็ประตูจะเปิดตอนตี 5นะคะ อันนี้มีคนเยอะมากเลย คนก็มาจากทุกที่เลยนะคะ ก็แทบไม่เห็นมีใครนอนเนาะ เพราะว่าเหมือนก็รอเวลาตอนตี 5เพื่อที่จะได้เข้าไป ตี 4:40บางคนก็ เริ่มไม่ไหว
เต่าก็ยังไม่กลับมา ป่าเยอะ
มีเริ่มหลับกันไปบ้าง เราจะเดินมาต่อคิวแต่เราโชคดี ตอนนี้ตี 5ตรง เขาให้เริ่มเคลื่อนขบวน แล้วก็ให้เริ่มเปิดกระเป๋า กระเป๋าสะพาย ห้ามสะพายแต่ให้หิ้วเอา แล้วก็เตรียมบัตรประชาชนให้เรียบร้อย กำลังเคลื่อนขบวนไปเรื่อยๆนะคะ กำลังจะเข้าไปที่ประตู 4นี่เป็นเต็นท์ที่กำลังรอคอยนะคะ เขาให้เราพักแป๊บนึง จุดที่เห็นเป็นจุดที่จะเข้าไปสู่เต็นท์นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เป็นคนคอยประสานอยู่ กำลังจะตีโค้งไปเหลืออีก2มุม อันนี้แถวยาวมากเลยทีเดียว มันเป็นแถวเก้าอี้ ที่จะนั่งคนเยอะมาก ตอนนี้ทหารเริ่มเรียกแถวขอไข่ไปแล้วให้เป็นโซนๆนะคะ ได้ข่าวว่า มันจะต้องอ้อมไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปฝั่งโน้นที่จะเป็นพระบรมมหาราชวัง แต่ระหว่างทางก็จะมี จุดบริการต่างๆ เต็นท์บริการผู้สูงอายุผู้พิการ เท่าที่ดูมีกอไก่ถึง ซอโซ่ แล้วก็มีแถวถึงเลขล็อก 24 มันก็จะมีเป็นแบ่งเป็นคอลัมน์กับแบ่งเป็นแถว ก็ ไม่รู้ว่าปลายแถวมันจะมีถึงเลขที่เท่าไหร่ เท่าที่เห็นเหมือนจะเป็นเลข 20 นะคะ ที่จะตีโค้ง ตอนนี้คนก็เข้าไปประมาณ ครึ่งหนึ่งของโซนเต็นท์ที่จัดเตรียมเก้าอี้ไว้แล้ว แล้วก็ ถ้าดูทางด้านขวามือก็จะมีเป็นโรงพยาบาลต่างๆ เขามาเหมือนตั้งเต็นท์เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะ พอดีว่าตอนนี้ถูกตัดแถวพอดี ก็จะเป็นแถวสุดท้ายของช่วงนี้ ตอนนี้ก็การจราจรติดขัด ยังไม่มีการเคลื่อนไหวนะคะ แต่เราจะดูว่าเราจะได้เต็นท์เบอร์อะไร ตอนนี้คนเข้าไปเติมเต็นท์จอจาน คาดว่า ตอนนี้ถึงเข้ามานั่งแล้ว อยู่เต็นท์ฉอชิง17มีหมายเลขอยู่ มีหมายเลขอยู่ด้านบน พี่เก๋บ่นหิวตลอดทางนะคะ หลับตลอด นิ่งเป็นหลับขยับเป็น กิน ตอนนี้เราลุกจากเต็นท์แล้วนะคะ กำลังจะเดินไปที่พระบรมมหาราชวัง เดินเป็นแถวแต่เมื่อกี้นี้เหมือน หยุดไปสักพักหนึ่ง ก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าขบวนแรกๆเขาติดพิธีอยู่ในวัง ก็เลยทำให้ แถวฉอชิงที่2นี่ยังไม่ได้เดินทางสักที ตอนนี้ก็กำลังเดินทางอยู่นะคะ ตอนนี้ยังเป็นเขตที่สามารถถ่ายรูปได้ แต่จุดตรงนั้นที่เห็นก็คือจะเป็นจุดที่เดินเข้าไปในส่วนในของพระราชวัง ซึ่งอาจจะถ่ายรูปไม่ได้ ตอนนี้เราถูกตัดขบวนมาเป็นขบวนที่2ความงดงามของปราสาทจะบอกว่าสวยมากเลย ลมพัดเย็นสบายมากเลยค่ะตอนนี้ รออีกสักพักหนึ่งก็คงได้เข้าไปแล้วนะคะ ด้านหน้าที่เห็นนะคะ เป็นจุดที่เราจะเข้าไปข้างในเพื่อถวายสักการะพระบรมศพ แต่ตอนนี้คือจะต้องเดินวนอ้อมเหมือนเดิม เพราะว่าเป็นการจัดระเบียบ วันนี้มีจำนวนประชาชนมาค่อนข้างเยอะมาก นี่นะคะ เป็นจุดที่เราจะเข้าไป ก็จะมีแบ่งกันเป็นชุดๆ เข้าไปหลังจากที่มันเต็มก็ เขาก็จะ หยุดสักครู่ให้เคลียร์คนออกมาก่อน ถึงจะปล่อยคนเข้าไปได้นะคะ ตอนนี้เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะ ออกมาทางประตูเทวาภิรมย์ แล้วก็กำลังรอ คนให้ครบแล้วก็จะกลับกันนะคะ ขอบคุณมาก ข้างในสวยมาก รูปในหลวงได้มาแล้ว มีข้าวพอเพียงได้มาเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะคะ